สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ พามาดูบอนสีชมพูทวีปกันนะคะ ระหว่าง2กระถางนี้นะคะ ซึ่งป้อมจะให้เห็นไซส์นะคะ เห็นไหมคะว่าไซส์กระถางเนี่ยแตกต่างกันเลยนะคะ แต่ว่าตัวที่มันเป็นกระถางใหญ่เนี่ยค่ะ จริงๆอ่ะดินเขาทรุดลงไปเยอะเลยนะคะ จริงๆแล้วดินเนี่ยก็เกือบเต็มกระถางเหมือนกันนะคะ แต่ดินเขาทรุดลงไป ป้อมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะไซส์กระถางเนี่ยนะคะ ก็มีผลต่อการเจริญเติบโตหรือว่าความสวยงามของบอนสีไหมก็บางส่วนนะคะ เอาเป็นว่า ให้ใช้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะว่ามันแตกต่างกันเนี่ยหมายถึงว่าไซส์กระถางอะนะแล้วมันมีผลอะไรกับการเจริญเติบโตของต้นบอนสีหรือเปล่านะคะ ในแง่แรกนะคะนี่นะคะ ดูก่อนเลย การดูดน้ำของบอนสีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้มันก็ไม่เล็กนะคะนี่ไซส์8นิ้วนะ อันนี้8นิ้ว อันนี้12นิ้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้า12นิ้วเนี่ยมันปลูกไว้ด้านบนกระถางนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้ทรุดลงมาเสมอกันแบบนี้นะคะ คือการดูดน้ำหรือรากของเขาอะค่ะในการดูดน้ำมันจะดูดน้ำได้น้อยกว่ากระถางไซส์นี้ จริงๆนะคะ เพราะว่า ตัวเนี้ยค่ะ คือรากเนี่ยเขาดูดน้ำได้ไวกว่า เอาง่ายๆเลย แต่ตัวเนี้ยบางทีวัสดุมันเยอะไงคะบางทีวัสดุมันเยอะแล้วก็เราปลูกไว้เนี่ยความสูงของกระถางเนี่ยรากมันจะวิ่งลงมาเนี่ยมันวิ่งลงมาได้น้อยนะคะ ฉะนั้นเลยเนี่ยสุดเลยนะคะก็คือ8นิ้วจริงๆเดี๋ยวเจ้าตัวเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะจับแยกหน่อแล้วก็เปลี่ยนไซส์กระถางให้อยู่8นิ้วนั่นแหละคือไม่ให้เกินไปกว่านี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของ บริเวณที่เราวางด้วยนะคะ ก็คือกินพื้นที่มาก ถ้าเกิดว่าเป็นกระถาง12นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ป้อมจะวางได้แค่ตู้หนึ่งป้อมจะวางแบบเว้นระยะนะคะ ตู้หนึ่งเราจะวางได้แค่10กระถาง ตู้ละ10กระถางนะคะ ฉะนั้นแต่ถ้าเป็นตู้นี้ค่ะ เราจะสามารถวางได้นะคะ วางได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าตู้เราอะค่ะ ประมาณแบบยาว2เมตรใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกระถาง8นิ้วเนี่ยมันก็จะวางได้เยอะกว่านั่นเองนะคะ ป้อมพูดผิดเมื่อกี้คือเนี่ย12นิ้วป้อมวางได้แค่8นะคะ อันนี้วางได้10ถึง12แล้วแต่ขนาดไซส์โอเคพูดผิดนะคะ เมื่อสักครู่นะ แล้วก็ไซส์กระถางมีผลต่อการดูดน้ำเนาะอันอย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่สองเนี่ยบางท่านคิดว่าถ้ากระถางใหญ่ๆนะคะ กระถางใหญ่ๆเนี่ยบอนสีมันจะโตมากกว่า อันนี้เขาปลูกอันนี้ปลูกพร้อมกันนะคะ อันนี้คือเซตเดียวกันไซส์เดียวกัน ไม่ต่างกันเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมดูนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านดูนะคะ มันไม่ได้ต่างกันนะไม่ได้มีความโตแตกต่างกันเลย คือเขาปลูกพร้อมกัน แล้วไซส์มาก็คือเหมือนกันนะคะ ต้นขนาดเท่ากันไหมคะ เท่ากันด้วยเผลอๆฝั่งนี้ค่ะ ดูอ้วนๆกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันกินได้ง่ายกว่าไงคะ คือกระถางมันสั้นกว่ากันไง มันก็กินได้ง่ายกว่าด้วย คือการเจริญเติบโตนี่คือ ต่างกันเลย ถ้ากระถางใหญ่ๆเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเลี้ยงนอกตู้ดี แต่เลี้ยงในตู้เนี่ยเอา8นิ้วใหญ่สุดละ8นิ้วพอนะคะ ประมาณเนี้ยไซส์ต้นนี้ก็ประมาณ สัก เกือบฟุตค่ะ ประมาณสัก20กว่าเซนนะคะ สูงประมาณ20กว่าเซนนะคะ ไซส์8นิ้วสุด ใหญ่สุดและไม่ต้องใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะคะ สามารถ เลือกไซส์กระถางประมาณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จุดต่อไปนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ หลายๆท่านบอกว่าไอ้ความป้ายความไม่ป้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับวัสดุไหมขึ้นอยู่กับปุ๋ยไหมขึ้นอยู่กับการบำรุงหรือแสงไหมไม่ทั้งหมดนะคะ confirm เลยว่า ขึ้นอยู่ที่แม่พันธุ์ นะคะขึ้นอยู่ที่แม่พันธุ์เลยเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเห็นไหมคะว่าสวยกว่านะป้ายเยอะกว่าสวยกว่าแต่ตัวเนี้ยถามว่าป้ายไหมก็ป้ายค่ะแต่ป้ายไม่ได้เยอะเพราะว่าชมพูทวีปเนี่ยบอกเลยว่าเป็นบอนสีที่ ทำป้ายได้แบบยากนะยากอยู่นะคะที่เท่าที่ทำมาแล้วก็เห็นพี่ๆน้องๆทำมาเนี่ยบอกว่าชมพูทวีปเนี่ยหลุดง่ายมากนะคะบางทีเขียวไปหมดเลยแล้วก็ป้ายมาหลอมแหลมหลอมแหลมแต่ว่าจะหาป้ายอย่างเงี้ยยากเพราะว่าอย่างต้นนี้นะคะก็คือเราเลือกที่มันป้ายหนักๆแต่ต้นเนี้ยคือแบบป้ายแหละแต่ว่าไม่ได้ป้ายจัดทั้งนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่จ่ายลูกมานะคะเดี๋ยวให้ดูลูกตัวที่ไม่ป้ายหนักมากก็จะจ่ายลูกประมาณนี้นะคะแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยแยกต้นลูกออกไปแล้วก็คือลูกเขา ก็จัดค่ะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะในเรื่องของพันธุกรรมพืชอ่ะ ไม่ใช่ว่าบางทีเราเลือกจัดแบบนี้มาแล้วลูกมันจะจัดเลยลูกมันออกมาเขียวก็มีลูกมันออกมาแบบไม่ด่างก็มีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า ต้น สายพันธุ์เขาอะค่ะมีเปอร์เซ็นต์ในสัดส่วนไหนมีความสวยงามมากกว่าไม่สวยงามหรือไม่ ถ้าเวลาจะเลือกยังไงคะนะคะสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบถ้าอย่างนี้ก็จะราคาสูงกว่านิดหน่อยนะคะถ้าอย่างนี้ราคาทั่วไปย่อมเยาหน่อยแต่ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์จ่ายลูกมาสวยบ้างนะคะก็ไปลุ้นเอาก็คือสามารถที่จะเลือกได้ทั้งสองแบบเพราะลูกที่จ่ายออกมานะคะก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสวยพอๆกันนั่นแหละนะคะไม่ใช่ว่าแม่พันธุ์สวยแล้วลูกต้องสวยอย่างเดียวลูกออกมาเขียวก็มีนะคะหรือแม่พันธุ์ไม่ได้ป้ายหนักลูกออกมาป้ายหนักกว่าแม่ก็มีนะคะฉะนั้นคือไม่ได้มีเกณฑ์วัดว่าจะต้องเลือกแม่ที่สวยอย่างเดียวเท่านั้นแม่ที่ไม่สวยก็สามารถจ่ายลูกได้สวยเหมือนกันนะคะฉะนั้นคือเอาความพอใจของเรานั่นแหละค่ะคือเราเลือกแม่มาสวยลูกจะไม่สวยก็แล้วแต่ไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ความพอใจของเราด้วยก็อย่างที่บอกค่ะเวลาเราเลือกมาก็เลือกมาแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะจ่ายลูกสวยมากกว่าไม่สวยหรือเลือกเอามาแบบนี้ อาจจะจ่ายลูกไม่สวยน้อยกว่าหรือลูกออกมาแล้วสวยมันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้หมดฉะนั้นไม่มีอะไร fix ตายตัวขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อนะคะ วันนี้พาบอนสีชมพูทวีปมาให้ชมกันนะคะ มาดูกันนะเนี่ยป้ายสวยมากนะคะนี่ค่ะเป็นบอนสีฟอร์ม compact ฟอร์มที่มันไม่ได้ต้นสูงเก้งก้างนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบ compact นะคะก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับบอนสีชมพูทวีปค่ะ